กราบสวัสดีครับ เอ่อ เวลานี้ไม่ใช่เช้าแล้วนะฮะ ก็ผมดูเวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง ครับ ก็ถือว่าสายแล้ว ลมเอื่อยๆครับ เมฆฝนลอยต่ำ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ยังรินอยู่นะครับ รินฝนรินบางๆนะฮะ ผมเห็น พื้นที่แอเรียตรงนี้เหมาะสวยที่จะเก็บภาพนะครับ ก็อยากจะให้ช่วงที่เป็นฤดูเก็บเกี่ยว อ๋อ ประทานโทษครับ ฤดูทำนานี่ ก็เลยอยากจะให้ เอฟ ซี ของผมได้เห็นบรรยากาศที่ สดชื่น นะฮะ เห็นความเขียวขจีของ ต้นกล้า ที่อายุประมาณเกือบสองเดือนนะฮะเนี่ย ก็เมื่อคืนก็ฝนก็ลงมา ครับ เสียงนกเสียงกาก็ ร้องด้วยความดีใจนะฮะ เมฆฝน ฝนตกลงมาทำให้ ได้รับความชุ่มชื้น เนี่ยฮะ แปลงนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ นู่นฮะ ยาวไปถึงนู่นที่ท่านเห็น สุดลูกหูลูกตาเลย ก็เนื้อที่ตรงนี้ประมาณร้อยกว่าไร่นะครับผม นี่ฮะ สวยงามครับสวย ไม่มีหญ้าเลย ครับ ก็เดี๋ยวจะซูมภาพให้ดูใกล้ๆนิดนึง ครับ หลังจากฤดูหว่านกล้าเรียบร้อยแล้วก็อีกไม่ ผมว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะฮะ ก็จะเป็นการดำนา เมื่อวานผ่านไปทาง ข้างๆ เอ่อ บ่อบำบัดน้ำนะฮะ ก็เห็นชาวนา ห้าหกคนกำลังดำนาอยู่ ว่าจะจอดรถเก็บภาพก็ไม่ได้จอด ก็เลยมาขอเก็บภาพนี้เป็นของฝันของฝากนะครับ อ่า เขียว สวยนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยนะครับ ต้องรออีกสัก ระยะหนึ่ง ผมคิดว่าอีกประมาณไม่เกินสองอาทิตย์ก็คงจะ หว่านปุ๋ยนะฮะ ส่วนมากจะเป็นปุ๋ยเคมีนะฮะ ส่วนปุ๋ยอินทรีย์นี้เขาจะหว่านตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มดำ เอ่อ เริ่ม หว่านปุ๋ยก่อนที่จะเริ่ม เอ่อ รองพื้นนะครับผม นะสวยนะฮะ อ่า ก่อนจบคลิปนี้ขอเก็บภาพ ท้องฟ้าที่เมฆครึ้มนะครับ เมฆลอยต่ำนะครับ เมฆลอยต่ำมากเลย ถือว่าผมคิดว่าไม่เกินบ่ายๆนะฮะ คงจะตกแน่นอน ครับ ขอกราบขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ